สวัสดียามบ่ายๆเจ้า ไปทำแผลมาละ <laughs> ต้องทำทุกวันเจ้า จนกว่าแผลจะแห้ง วันนี้ก็ รวดไปซื้อของ ได้ข้าวสารมา เตรียมไว้เดี๋ยวลูกมาละ ได้ไข่ <laughs> ร้านไอพจน์ อันนี้ร้านพี่ดีไอ้หน่วย ได้บะเขือส้ม หอมใหญ่ มัน มันฝรั่งหัวน้อยเอามาต้มกิน ได้บะฟัก แกนหนึ่ง <laughs> ได้พร้อม ลูกไปให้รอบนึงละ ได้กะทิ ได้ กระดาษ ได้ น้ำยาซักผ้า ปรับผ้านุ่ม พร้อมแล้วนี่ของอ่ะ <laughs> ไข่ก็มีละ อาหารหลัก ข้าวไข่ นอกจากจะซื้อเห็ด ซื้อเห็ดเพิ่ม พรุ่งนี้บ่เอาเห็ดเตื้อ พรุ่งนี้จะทำแบบฟักก่อน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะทำ อ่า อะไรอย่างก็ หม้อแกงเจ้า หม้อแกง หม้อแกงแบบฟักทอง <laughs> ทำหม้อใหญ่ๆเลย ทำถาดใหญ่ๆเลย อบหน้า <laughs> จะกินกาแฟก็ฮ้อน <laughs> เดี๋ยวชงไว้ก่อน <laughs> บัดรับแล้วเจ้า ค่ำ ค่ำขวาย <laughs> อุ๊ย เดี๋ยวรอน้องกายปิ๊กมาก่อนแล้วก็